มันบอกว่าเอาแบบล้มคดี
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามา
เขาจัดการให้ 3 ล้าน
รับชมย้อนหลังให้ช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลเนาะ วันนี้พี่อ้อยก็ออกมาสวนอีกแล้ว ฝนตกชุกชุมหน่อไม้เกิดเพื่อนๆ หน่อไม้เกิดเยอะมาก เรามีแค่2กอเองนะเพื่อนๆพี่อ้อยอยากขยายอยู่ แต่ว่าพี่อ้อยไม่รู้ว่า
ดูต้นใหญ่อันนี้ต้นใหญ่เหมือนเขาเลย
อาทิตย์หนึ่งมาตัดทีหนึ่งก็พอได้กินอยู่เนาะหน่อไม้ดองหน่อไม้ต้มเราทำไว้ วันนี้พี่อ้อยกะว่าจะมาตัดไม่เอาลูกไม่เอาปอรอให้มันโตขึ้นมาเท่านี้ก่อนอย่าไปเลื่อยมันเจบอมนะ
อันนี้โตยัง
ยังเรายังไม่ตัด
อันนี้โตยัง
โตแล้วเดี๋ยวค่อยเอา ให้มันสูงๆมันจะได้เนื้อเยอะๆลูก ไม่เอานะ
แล้วตัด
ถ้าแม่บอกไม่เอาไม่เอางั้นแม่จะเอาหนูไปส่งให้แม่หมิวเดี๋ยวนี้แหละ
จะเอาหนาม
เขาบอกว่าเดี๋ยวมายายจะอธิบายให้เพื่อนๆฟัง
เอาหนามมันออก เอาหนามมันออก
เดี๋ยว ที่เข้าไปดูในช่อง YouTube ต่างๆเนาะเพื่อนๆพี่อ้อยก็ไปศึกษาในจากช่อง YouTube อ่ะเขาไม่ให้เลี้ยงกอมันไว้เยอะถ้าเราจะกินหน่อมันเนาะเพื่อนๆเอาไว้ไม่เกิน3กอแต่ทีนี้เราตัดไม่ได้ เราไม่มีกำลัง เราก็เลยต้องปล่อยแต่วันนี้ได้เลื่อยน้อยๆเนี่ยมา <laughs> พี่อ้อยตัดแล้ว นะดูนะเพื่อนๆดูนะพี่อ้อยคาดว่า จะเลื่อยออกเรื่อยๆ
จะจับ
อ่ะ วันนี้เราก็มา กับใครครับ
เดี๋ยว
มากับหลานชายไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะเป็นมือเท้าปากมือเท้าเปื่อยเนาะก็เลยไม่ให้ไป ก็เลยต้องมาวุ่นวายอยู่กับแม่ยายเนี่ย ไหนมันจะขาดไหมลูก อุ้ย ยายก็ไม่มีแรงครับ เดี๋ยว เดี๋ยวบอมเดี๋ยวลูกเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเนาะ เจ้าปู่โชว์อะไรนะ
หลังจากนั้นมันก็พยายามที่จะทำหน้า หลังจากนั้นมันไปต่อผมพยายามทำหน้า
รอแป๊บนึงลูก
ทำมาเรื่อยๆนะ ทีละสเต็ป ทีนี้เนี่ย มาดูต่อ
มา ดูเจ้าปู่ฟังเจ้าปู่ไปด้วย เจ้าปู่กำลัง คุยเรื่อง18มงกุฎให้เราฟัง เพื่อนๆ FC ก็
จริงๆค่ะเพราะว่าเริ่มแรกอะ ไปกล่าวประมาทไปหมิ่นประมาทลุงพลก่อนว่าเขาเนี่ยพูดทำนองว่าเขาเป็นหนี้ธกสเนี่ยวันนั้นไปมีเขามาทวงหนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เขาขวางหน้าไม่พอยังบ่งบอกว่าเขาเนี่ยทำร้ายน้องชมพู่อะค่ะทำนองพูดอย่างนั้นเลย ในวันนั้น
เดี๋ยว
ก็เลยต้อง
<laughs> แป๊บนึง พักก่อนพักก่อน
ไปแจ้งความหมิ่นประมาท
อุ้ยมันติดดิ กัดนั่นเลยติดไอ้นี่ นี่มัน
ใช่เสียงมันไหม
มามา
ชัดเจนใช่ไหมว่าเป็นเสียงมัน
ถอยถอย
ชัดเจนใช่ไหม
น้องบอมถอยใกล้จะขาดแล้วน้องบอมถอยยายก่อน
นี้ไปต่อ ไปต่อนะครับ อยากก่อนที่จะไปต่ออยากจะใช้คำว่า ลงทุนเยอะจัง
นาน
แต่หลอกตังของคนอื่น
เดี๋ยว
นะ
เราค่อยดึงออกมาลูก
สโลแกน ลงทุนเยอะจัง
มันติดกิ่งมันอยู่
แต่หลอกตังของคนอื่น มาดูโฉมหน้าใหม่ของนางคนนี้
รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง
โฉมหน้าใหม่
ออกได้
ขออนุญาตเจ้าปู่นะคะ
ลงทุนเยอะจัง ใช้ตังที่หลอกมา
พอดีจะทำงานและเห็นเจ้าปู่มา
ใช้ตังที่หลอกมา
เราฟังหูไว้หูนะคะเพื่อนๆจนกว่าเราจะเจอความจริงเราค่อย มีความเชื่อถือ คนทำผิด มันก็ต้องมีความผิดอยู่วันยังค่ำ รอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บ
เอาอีกรอบ
ตัดได้สิ
เดี๋ยวค่อยดึงมันดึงมันติดลงมันติด มันดึงมาไม่ได้มันติดลงเดี๋ยวค่อยดึง
มัน ให้มันเป็นอะไรก่อนเหรอ
เป็นยังไง
ให้มันเป็นอะไรก่อน
เอ๊ะ
เสียงมันใช่ไหม
อ่ะมึงดึงสิมึงดึงได้ไหมนะเอ้า
เสียงมันหน้าเปลี่ยนแต่เสียงเดิม
หลานก็เนาะ
เฮ้ยหนอมันหนอไหม
หน้าเปลี่ยนแต่เสียงเดิม
เกาแล้ว
คาดว่า
กินไม่ได้แล้ว
อีกไม่นาน คาดว่าอีกไม่นานนางจะกลับมา นางจะกลับมาในโฉมหน้าใหม่ อีกไม่นานนางจะกลับมาในโฉมหน้าใหม่ แล้วก็มานั่งตอแหลว่า
สุภาษิตที่เขาเรียกว่าคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
ไม่ใช่คนเดียวกันกับที่
แต่คนรวงโรคทำอะไรความจริงก็จะเปิดนะคะเพื่อนๆ
จับ โหยิงกูเลยเหรอ ฮะ จะยิงเลยเหรอ
<laughs> ดูกันไป ดูได้แต่อย่าไปคอมเมนต์วิจารณ์มากนะคะ
ลงทุนเยอะจัง แต่ใช้ตังที่หลอกเขามา
ดูว่าใครจะพูดความจริงหาความจริงออกมาให้เราชาว FC
อีกไม่นาน คิดว่า
ได้รู้ความจริงกันเสียท
ถ้าเดาไม่ผิดนะอีกไม่นาน มันจะกลับีมา
เก่งเกินไปไหมไม่เอาอ่ะไม่เขาไหม
หน้าใหม่
ไม่ลูกมา
แล้วก็มานั่งตอแหลว่า
มันจะบาดมือ
ไม่ใช่คนคนเดียวกันกับ
ไม่เลื่อยไม่เลื่อย
ที่อยู่ในสภาหรือไม่ใช่คนคนเดียวกันกับที่โดนจับ
เอ๊ะ ถ้าบาดมือนั่นนี่เห็นไม่เปื่อยแล้วนี่
ทำไมถึงบอกว่า เดี๋ยวให้ดูอีก เดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบยังมีอีก เดี๋ยวเรามาเท้าความในคลิปก่อน
ตอนนี้พี่อ้อยมีโครงการ
เรามาเท้าความเรื่องนี้ก่อน
ทำในอนาคต ทำโคกหนองนาปลูก
สวัสดี
ผักพืชไร่สวนผสม
ค่ะสวทุกคน
นี่คือโครงการนะ
ไม่ค่อยอยากให้
พี่อ้อย เป็นไอเขาเรียกว่า
เสี่ยงเลย มาดาม
ทฤษฎีได้
ยิ่งพยายามเปลี่ยนหน้าใหม่
แต่ปฏิบัติ ในการใช้แรงงานสงสัยพี่อ้อยคงจะไม่ไหวเพื่อนๆรู้สึกว่าจะทำงานหนักไม่ได้เลยหนึ่งแก่ตัวสองโรคภัยรุมเร้าเนาะเพื่อนๆเนาะ
มันก็จะรู้ อีกแหละ ว่าคนนี้คือมาดาม อย่าทำเลย
อึ๊บ
เรา
เซฟ
อึ๊บ
ก็ค่อยมาดูกันว่า
ดีกว่าค่ะ
เราจะทำได้หรือไม่
สวัสดีค่ะพี่ รับลุกมาเข้าห้องน้ำ
โอ้ย
พวกมัน แฉทั้งหน้าตาน้ำเสียงเลยนะ พวกมันยิ่งชอบขุดด้วย ใช่พี่ หน้าตา
มา
มาดามก็มาดามอยู่เลย
หันให้หน่อย
เดี๋ยวโอเค
พวกมันไม่โง่นะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ EP
อยากให้เปลี่ยน
หันให้หน่อย
สีผมเลยจะได้เป็นคนใหม่
พัฒนา ที่
แกโพสต์ไปแล้วพี่
สวน หรือที่พี่อ้อยเรียกบ่อกบเนาะเพราะเราเลี้ยงกบมาก่อนตอนนี้ก็ยังพอเลี้ยงอยู่
เบรกไม่ทัน
เดี๋ยวเจอกัน EP ที่
ต้นอันนี้
เขาจะดู
2นะ
มัน
รายได้ของ
คะสวัสดีค่ะ